ลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดง ใครมีความทุกข์มาปรึกษาลุงแดง นี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
สวัสดีครับ ขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่โรงแรมเซ็นทาราไวฟ์ได้มีโอกาสมาร่วมประชุมในวันสหวิทยาการ ได้เจอกับท่านอาจารย์ที่เคารพของลุงแดง ท่านก็คือท่านอาจารย์นายแพทย์ยงยุทธวัชรดุล ซึ่งท่านก็เป็นศิษย์เก่า PRC ที่ลุงแดงเคยเรียนก็คือโรงเรียน Prince Royal วิทยาลัยเชียงใหม่ ด้วย Spirit of PRC to love to help to share and to sacrifice ทำให้ลุงแดงได้มีโอกาสได้มาสะสมบุญร่วมกับท่านอาจารย์วันนี้ เรามาพบกับท่านอาจารย์ว่าท่านจัดงานวันนี้เพื่อวัตถุประสงค์ใด
ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงยุทธวัชรดุลครับ ตอนนั้น 4023
<laughs> จำได้เลขรหัสประจำตัว
จำได้ รหัสประจำตัว
ครับ
จัดงานเพื่อให้คนสนใจสหวิทยาการ มีความคิดว่าสหวิทยาการช่วยชาติ เวลานี้งานวิจัยมันเป็นสาขาเดียวๆ เราต้องการให้มีการเชื่อมโยงระหว่างหลายคำตอบเป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญ
และลุงแดงได้มีโอกาสรับศาสตร์พลังบำบัด จากดร.วันวิไลกันเพชรได้ให้พลังบำบัดแก่ลุงแดงในการดูแลสุขภาพลุงแดงและคุณครูปอลินรวมทั้งชาวลำปาง วันนี้ลุงแดงได้มาเล่าประสบการณ์ในการใช้พลังบำบัดให้กับผู้ฟังในการประชุมครั้งนี้ เรามาฟังความรู้สึกจากท่านผู้ฟังที่ได้รับความรู้เรื่องราวจากการบอกเล่าของลุงแดง
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะคือป้าเนี่ยเพิ่งได้เข้าใจศาสตร์นี้ครั้งแรกเลยจนอายุป่านนี้แล้ว แต่ว่าเราก็มานึกถึงว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่ท่านพูดมาเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์จริงๆ ซึ่งลุงแดงเอามาใช้เนี่ยแล้วก็มาแนะนำแล้วก็ให้การรักษาหรือว่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ย รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีใจที่ท่านลุงแดงท่านได้นำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ปฏิบัติให้เกิดกับมวลมนุษย์ด้วยกันค่ะ
ครับนั่นก็คือพลังบำบัดซึ่งลุงแดงเชื่อว่าพลังบำบัดนี้เกิดจากความเชื่อของทุกศาสนา โดยเฉพาะพระพุทธองค์บอกให้ละชั่วทำดีทำใจให้เบิกบานด้วยปัญญารักษาได้ทุกโรค สิ่งที่เป็นพลังบำบัดนั้นลุงแดงถือว่าเป็นธรรมโอสถ วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์นายแพทย์ยงยุทธวัชรดุล ซึ่งจัดการประชุมวิชาการสหวิทยาการในวันนี้เพื่อเปิดกว้างให้กับศาสตร์หลากหลายที่จะมาใช้เพื่อให้คนไทยมีความสุขและเมืองไทยจะเป็นมหาอำนาจของโลกด้านปัญญาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ติดตามผลงานของท่านอาจารย์และทีมของพวกเราที่จะร่วมขับเคลื่อนให้เมืองไทยเป็น เมืองแห่งความสุขอย่างแท้จริงครับ พี่น้องชาวไทยครับ
ลุงแดงลุงแดงมาแล้ว ส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง